ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีเทศกาลนะ
ไม่ต้องเทศกาล
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย เทศกาลของประเทศไทยก็คือ สิบสอง เดือน เต็มๆเลย สิบสองเดือนนะครับ
มีทุกวัน
ไม่มีเทศกาลนะครับ
อันนี้ขนาดเทศกาลบุญบั้งไฟหรือว่าบุญพระเวทบ้านเรายัง
ยังไม่ถึงขนาดนี้เลย
<laughs>
ยังไม่ถึงขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมครับ
เทศกาลแท้ๆนะ
นี่ก็คือหนึ่งเดียวในโลก
<laughs> ถ้ามีงานงานเทศกาลจะขนาดไหนเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับท่านผู้ชมครับ ประเทศไทย แน่นแบบนี้ทุกวันนะเอเชียทิก
ขนาดใช่ อันนี้แค่วันทั่วไปนะ ธรรมดานะ
ครับวันธรรมดานะ มองหาคนไทยมีไหม
<laughs> ไม่มีเลยดูหน้าตานี่
ไม่มี มีแต่ชาติต่างชาตินะทุกคนครับ
นี่อินเดียก็มาเป็นครอบครัวนะ
อ่าอินเดียก็มาเป็นครอบครัวหรือว่า
ถ้าไม่ปลอดภัยนะ คงไม่กล้า
คงไม่เอาไม่เอานำลูกหลานนำลูกหลานมาเที่ยวเมืองไทย
ลูกหลานมาแบบนี้นะ
ถ้าไม่ปลอดภัย กลาง
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เอเชียทิกนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ วันนี้จะไปอัปเดตนักท่องเที่ยวที่เอเชียทิกนะครับ นั่งเรือมานะครับ ภาพบรรยากาศกลางคืนสวยมากนะครับ ต่างชาติตะลึงนะครับ แทบไม่อยากลงเรือนะครับ มาถึงนี่นะครับ บางคนก็ต่อแถวขึ้นเต็มเลยนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ดูครับ สุดยอดจริงๆนะครับอ๋อ
Asiatique Asiatique
อะไรจะขนาดนี้นะครับต่อแถวขึ้นดูครับ
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
โอ้โห ไทยแลนด์นะครับ
Asiatique Asiatique For passengers alighting here,
สวยงามมากๆนะครับ บรรยากาศกลาง
please stand by at the exit.
คืนนะครับดูครับ นักท่องเที่ยว
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
ประเทศไทยอะไรจะขนาดนี้นะครับโอ้โห
ขอบพระคุณที่เลือกใช้บริการ
สุดยอดนะครับ
Please mind the gap between the boat and the pier. Thank you
คนแบบ
for choosing our
ต่อแถวลงครับ ข้างบนนะครับ เอเชียทิกก็เยอะเหมือนกันนะครับ ไปเราไปชม ข้างในเอเชียทิกนะครับ ว่าจะเยอะแยะขนาดไหนนะครับ พี่บอกว่าว้าว
For passengers alighting here, please stand by at the exit.
ดูครับนักท่องเที่ยวเต็มนะครับพี่ๆเอเชียทิกนะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
แน่นมาก
ขอบพระคุณที่เลือกใช้บริการ Please mind the gap between the boat and the pier. Thank you for choosing our service.
ดูนะครับ พี่ๆคนมันเต็มนะครับ นี่ครับ อ๋อเจอนะครับ เมืองไทยนะครับ เกินไปแล้วแต่ละค่ำคืนนะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวนะครับฝรั่งต่างชาตินะครับหอบลูกหอบหลานมาเที่ยว โอ้ยนะครับออนซอนเด้ออนซอนเด้นะครับ อยากให้บ้านผมมีแบบนี้ จังเลยจังเลยนะครับ เกินคำบรรยายนะครับ แต่ละค่ำคืนโกยรายได้มหาศาลเนาะ
ยังไม่อยากลงอีกเรืออีกฮะ พอละ ดูแสงโอ้ลงลง
ดูนะ ทางลงก็เยอะนะครับพี่ๆ โอ้ท่าเรือแทบแตก เหมื่อนะครับที่นี่เปิดจุลศิกใหม่นะครับ พุ่งหลั่งไหลมาแบบนี้เลยนะครับ เต็มจริงๆนะครับ ว้าว สุดยอดมากๆนะ ไปไปดูทางนี้อีกนะครับพี่พี เอฟ ซี นี่ครับบรรยากาศที่เอเชียทิกนะครับเดอะริเวอร์ฟรอนต์วันนี้ คนมาล้นหลามนะครับว้าวนะครับน่าจะเดินทางไปสู่จุราสสิกนะครับที่เพิ่งเปิดใหม่ ผมจะพาพี่พี เอฟ ซี นะครับเดินชมตรงนี้ก่อนนะครับ ทางจุราสสิกนะครับต่อแถวซื้อบัตร โอ้ด้วยนะครับเปิดวันเปิด สามสี่ วันผ่านมานะครับทำให้บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ ต่อแถวเลยต่อแถวเลยนะครับ ยิ่งทำให้ต่างชาติอยากมานะครับ คึกคักนะครับชายแดนไม่เกี่ยวนักท่องเที่ยวเต็มท่าเรือนะครับ เมืองไทยอะไรจะขนาดนี้ สุดจริงๆนะครับ ทีมงานอินเดียนะครับมุสลิมนะครับคนไทยไม่จำแนกเชื้อชาตินะครับ ก็เต็มที่นี่นะ เต็มจริงๆนะ ดูครับพี่พี เอฟ ซี โอ้ เยอะมากๆเลย แต่ละซอยแต่ละซอยนะครับจะหลั่งไหลกันออกมาแบบนี้นะ แต่จริงเอเชียทีกวันนี้นะครับดูครับ ยังคงแบบถือธงนำเที่ยวนะ กลัวหลงกันนะครับ กลัวหลงกันจะถือธงนำเที่ยวมาแบบนี้เลย แต่จริงๆนะครับ ดูครับ โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วแล้วครับมหาศาลจริงๆนะครับแต่ละวัน พาลูกพาหลานนะพาพ่อพาแม่มา สุดยอดนะครับ คนมาเที่ยววันแม่นะครับ อ๋อแต่จริงๆแล้วนะครับ ไม่ใช่วันแม่วันอะไรก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ แบบเหมือนมีเทศกาลทุกวันนะครับเมืองไทยนะครับบ้านผมนะครับขนาดเทศกาลยังไม่เยอะเท่านี้นะ อ๋อแต่อยากให้มีบ้านผมมีแบบนี้จังนะครับ นี่แหละนะครับสิ่งที่ประเทศไทยพัฒนาแล้วก็เจริญไวนะครับเพราะว่าคนไทยนะครับมีรายได้มหาศาลในแต่ละวันนะ ดูครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เยอะเกินคำบรรยายนะ มาแบบนี้ใครจะสู้ไทยไหวนะครับดูครับ ทางเข้าทางออก เกินคำบรรยาย ดูครับแต่ละซอยแต่ละซอย ซอยนี้ซอยนี้นะ โอ้นะ ซอยนี้นะ โอ้งดงามงดงามนะครับ ออกมาแบบนี้เลยนะ สุดจะเชื่อจริงๆนะ โอ้ยิ่ง ลงไปแบบนี้แล้วลงไปแบบนี้แล้วนะครับ ฟ้าด เกินคำบรรยายนะ โอ้เอเชียแตกจริงนะ สุดยอดมากๆเลยนะครับ เยอะเกินคำบรรยายนะ เอเชียทิกแตกจริงๆนะครับวันนี้นะครับ แตกจริง แตกมากๆนะครับ แตกมากๆ นั่งรอเต็มเลย ดูครับ เต็มครับเต็มแน่ อ๋อ ถึงเยอะกันคำบรรยาย ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีเทศกาลนะ
ไม่ต้องเทศกาล
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย เทศกาลของประเทศไทยก็คือ สิบสอง เดือน เต็มๆเลย สิบสองเดือนนะครับ
มีทุกวัน
ไม่มีเทศกาลนะครับ
อันนี้ขนาดเทศกาลบุญบั้งไฟหรือว่าบุญผะเหวดบ้านเรายัง
ยังไม่ถึงขนาดนี้เลย
<laughs>
ยังไม่ถึงขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมครับ
เทศกาลแท้ๆนะ
นี่ก็คือหนึ่งเดียวในโลก
อันนี้ แต่ละวันนะทุกวันเลยผมมาอีกแล้ว
โอ้โห แน่นทุกวันเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นะครับ มาอีกแล้วฝั่งโน้นท่านผู้ชมครับดู ถ้าบ้านผมก็เรียกว่ามุดเลยนั่น
ถ้า ถ้ามีงานงานเทศกาลจะขนาดไหนเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับท่านผู้ชมครับ ประเทศไทย แน่นแบบนี้ทุกวันนะท่าเรือเอเชียทิก
ขนาดใช่ อันนี้แค่วันทั่วไปนะ ธรรมดานะ
ครับวันธรรมดานะ
ถ้าเทศกาลเนี่ยโอ้โห <laughs> แย่งกันนะ
ถ้าเทศกาลนี่โอ้โห แถวนี้ครับ แบบ เอ่อเดินไม่ได้
เดินไม่ได้ อันนี้ก็เดิน
อันนี้ก็เดินไม่ได้แล้วท่านผู้ชมครับอ่า
เฉียดเฉียดกันเบียดเบียดกันไปแล้ว
เออเดี๋ยวเสียดมีกัน
สุดยอดจริงๆเนาะ เมืองไทย
หาคนไทยนะ มองหาคนไทยมีไหม
<laughs> ไม่มีเลยดูหน้าตานี่
ไม่มี มีแต่ชาวต่างชาตินะทุกคนครับ
นี่อินเดียก็มาเป็นครอบครัวนะ
อ่าอินเดียก็มาเป็นครอบครัวหรือว่า
ถ้าไม่ปลอดภัยนะ คงไม่กล้า
คงไม่เอาไม่เอานำลูกหลานนำลูกหลานมาเที่ยวเมืองไทยถ้าไม่ปลอดภัย
ลูกหลานมาแบบนี้นะ
กลางคืนกลางวันก็ปลอดภัยนะประเทศไทย
ปลอดภัยแล้วก็น่าเที่ยว
นะครับเป็นมิตรอ่าแบบไฟน่าเที่ยวแล้วก็
เป็นสิ่งที่
คนไทยเป็นมิตรกับชาวต่างชาติ
สำคัญนะ ไม่เคยโกง
ไม่เคยโกงไม่เคยเอาเปรียบ
ไม่เคยเอาเปรียบ
นี่แหละคือประเทศไทย
นี่แหละ สิ่งที่ทำให้ชาวโลกมาเที่ยวแล้ว
ได้รู้อ่าต้องบอกต่อ
อยาก บอกต่อแล้วก็
ต้องบอกต่อ
อยากกลับมาอีกครั้ง
บาง บาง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 คนไม่ได้มานะบางคนก็บางคนไม่ได้มานี่ก็ต้องแบบ วิดีโอคอล วิดีโอคอล
จองเลยเหรอ
เห็นเอ่อวิดีโอคอลให้เห็นเลยว่าเอ้ยประเทศไทยนี่นะสวยงามนะการบริการดีนะแบบนี้ก็โทรบอกกันไง
ใช่ใช่ใช่
อ่าแบบนี้นะมันทำให้เผยแพร่ ได้เร็ว นะครับผมก็คือเมืองไทยนะครับ บริการจะดีผมว่านะดีอันดับต้นๆของโลกเลยนะ
นั่นแหละสิ่งที่ไทยคว้าอันดับหนึ่ง
อ่า เพราะเออใช่ใช่ใช่
เมืองที่ต่างชาติมาแล้ว
มาแล้วต้องมามามาเยือนซ้ำหรือว่ามาเที่ยวซ้ำ
อยาก
นะครับวัฒนธรรม วัฒนธรรมอาหาร จะอร่อยแล้วก็สะอาดนะครับนี่คือประเทศไทย
ราคาถูก
บริการดีราคาถูก
ราคาถูกสำหรับชาวต่างชาติด้วย
ราคาถูกราคาก็ นะครับ สะอาด ไม่ว่าจะเป็นแบบ อ่าตามริมถนน หรือว่าในห้าง จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลยนะครับ
แต่วันนี้แตกจริงเนาะ
วันนี้แตกจริงครับวันนี้แตกจริงวันนี้แตกจริงครับ
เกินคำบรรยาย สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวกิแหล่งก็จะพาพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ เดินเลาะชมประมาณนี้แหล้วนะครับ ดูครับ แห่ แห่เช็คอินกันยกใหญ่นะครับพี่ๆนะ แห่เช็คอินกันยกใหญ่นะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ